เอาเลยครับเอาเลย หมุนเลย เออ เดินไปหมุนเบาๆหมุนเบาๆ หมุนเบาๆ กินมันหมูนะครับ นี่
ตัวเท่า
โอ้โอ้โอ้กินแล้วเนี่ย เอา เอา เอาปลามันจะหล่น โอ้ยโปรติดไอติมตายตาย ไอติมก็กินปลาก็ตกเอา ยกได้เปล่า เฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้
โอ้ยตัวใหญ่ดู
โอ้โห
โอ
คนหนัก้
ย เทียบกับหน้าหนูดิ
พ่อกับหมวกดีกว่า คนไหน
นี่ครับ ไซส์ก็ประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับไซส์นี้ สวัสดีนานานักตกปลา ท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับน้าต้อยคันพุ่งช่องตกมัน Fishing Channel ครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ออกหมายนานนะครับผมหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ตรงนี้ก็ยุ่งๆเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้ง ที่จะมาทำคลิปให้นารับชมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันที่คลอง ข้างเรือนจำอีกเช่นเคยนะครับผม สภาพคลองตอนนี้ก็น้ำไหลนะครับช่วงนี้มรสุมเข้านะครับ หลังพายุ โนรูก็ได้เพิ่งได้ออกหมายนะครับผมก็ยุ่งๆนะครับ ย้ายบ้านทำร้านนะครับผมสั่งของนะครับ ก็เพิ่งมีเวลาให้นะตกปลาให้นะรับชมนะครับผมช่วงนี้ ครับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็น เหยื่อคันพุ่งหนึ่งนะครับ ชิปกล้วยนะครับ ตอนนี้มันจะมีเหยื่อคันพุ่งสองเหลืออยู่ครึ่ง ครึ่งโลนะครับก็เอามาผสมสองสูตรเนี่ยนะครับเป็น สูตรชิปรวมนะครับ ก็จะตกเป็นตะกร้อตายแบบมีชิ่งนะครับ ตะขอล่างก็จะเกี่ยวมันหมูนะครับ นี่ก็เป็นมันพันปีนะครับของนานอตฟิชชิ่งกาวนะครับก็เอามาลองตกให้ นานาได้รับชมนะครับ มันหมูนี่เกี่ยวขอล่างนะครับส่วนเม็ดโฟมเกี่ยวขอบนดูนะครับ เม็ดโฟมก็เม็ดเล็กๆนะครับ ก่อนที่รับชมนะครับผมถ้าชอบใจคลิปในแนวนี้นะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องตกปลาเล็กๆด้วยนะครับผม ครับไปครับวันนี้มาตกหน้าดินสี่คันนะครับไปลุยกันเลยครับผมรับชมกันเลย ภาพหมายวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีอุปสรรคก็จะมีสวะนะครับมีผักลอยนะครับน้ำไหลนะครับวันนี้ มีเรือวิ่งนะครับ ส่วนจุดที่ตกผมปก ผมจะปักไว้ใต้คลิปนะครับผม เข้าไปกด กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาตกกับ โฟกัสนะครับ <laughs> นี่ครับ วันนี้เอาตัวเล็กมาเยี่ยป่าให้นะดูนะครับผมวันนี้วันนี้ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไงนะครับสวัสดีนะนะก่อน เออ ไอ้จะตีกวนเบ็ดพ่อนะ ตีกวนเบ็ดพ่อนะ
ไหน ไม่ไม่ต้อง ก็อยากดู
ลงเบ็ด สิบสิบโมงนะครับ สิบโมงสิบห้านะครับ
ไม่เดี๋ยวนะขยับ
ไม่ใช่อย่างนี้มันโน้มลง
ฮะ
นั่นเอาเลยซัดเลย หมุนเลย เออ เดินไปข้างหน้า หมุนเบาๆหมุนเบาๆหมุนเบาๆ
ไม่ได้ เออไม่ได้
เดินไปข้างหน้าดิลูก เดินไปข้างหน้า ปลามันติดอยู่
อย่า อย่า อย่าติดเลย ติดติดติด ได้
อ่า
ทำไมหมุนได้เฉย อ้าว ได้โดนโดนไม่ได้ มานี้
อืม ไอ้แต้มแรกแต้มแรก
ได้ลองวัดหน่อย
มาแล้วครับแต้มแรก กินมันหมูนะครับ นี่
ตัวเท่า ตัวเท่า
<laughs> ฝีมือน้องโฟกัสครับ
นี่ อืม
เอาหมุนค่อยๆหมุนลูกค่อยๆหมุนเดินมาข้างหน้าก่อนเดี๋ยวปลามันจะติดปูนซีเมนต์น่ะ เออ เอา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 
ทางนี้ได้ตัวใหญ่นะ ใช่ทางนี้ได้ตัวใหญ่นะ
เออเอาไปโชว์ก่อนเอาไปโชว์ก่อน บอกกันนะแต้มสอง แต้มสองมาแล้วครับอ๋อพูด ถือด้วยพูดด้วย
แต้มสองมาแล้วครับ
พูดด้วย
แต้มสองมาแล้วครั
ไซส์
บ
เออไซส์ต้องมือหนูใช่ไหม โอ้โหเหมือนเดิมนะครับเนี่ย
ทำไมทำได้อะ
ดูคันนี้ดูคันนี้ คันนี้กินแล้วนี่กัน โอ้โอ้
ติดดีว่ามันทุก ดูทุกคน เอาได้ไง
เออแต้มสามมาแล้ว อ่ะมาพูด
แต้มสามครับทุกคน
นี่สายกินอะไรกินมันหมูใช่ไหม
ใช่
กินมันหมูนะครับ
ตัวเท่า ตัวเท่ากับปั้น
เออเราปั้นเก่งเก่งเก่ง นักกล้อง
เยี่ยม
นี่
เยี่ยมเลยเยี่ยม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  เออ
นี่ดิ เอาเลย เดินไปข้างหน้าดิ หนูเย่ๆอย่างนั้นหนูหมุนเบาๆดิครับ หมุนเบาๆก็ได้แล้ว
ดูดูดู
โอ้
ได้ตัวเล็กกว่านี้
เอา
ตัวเท่านิ้วโป้งนะฮะ
อืม
ตัวเท่านิ้วโป้ง
ทำทำนิ้วยังไงเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแม่เจ้า
เยี่ยมเลยแม่เจ้า
อืมไม่กินเหยื่อหมดนี่เลยนะเนี่ย ได้ทำไมทำได้อะ
นะ โอ้โอ้ เอาเลยเอาเลย
เยี่ยม แม่เจ้า
เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า
เดินไปไม่ได้
เทขอบปูนเลย
ไม่
เดินไปเลยลูก
ไม่
เดี๋ยวยกปลามันมันติดปูนเนี่ยเห็นไหม
ไปเฮ็ด ขึ้นมา
หมุนเบาๆ เอา เอายก
โอ้ย
เอา
ไอ้ เอาไปได้เฉย ประมาณ ควายควายควาย นี่ครับ ตัวเท่า
พูดดังๆ ตัวเท่าไหน ตัวเท่าไหน ตัวนี้กินอะไรกินเม็ดโฟมใช่ไหม เออตัวนี้กินเม็ดโฟม
ตัวเท่า
โชว์ไม่เห็นเนี่ยโชว์ดีๆ
แบมือ ตัวเท่าแบมือ
โอเค เรากินไอติมต่อไปแล้วไป
นี่นี่
<laughs>
เจริญพรโยม
โปโปติดไอติมครับ <laughs> โอ้อร่อยอร่อยอร่อย โอ้โอ้โอ้กินแล้วเนี่ย <laughs> เอาแก
เฮ้ย
เอา
เว้ย
เอาปลามันจะหลุด <laughs> โอ้ยโปติดไอติมตายตายตาย
ไอ้สัตว์ เนี่ย
ไอติมก็กินปลาก็ตกเอา นี่ครับโปกินโปยังติดไอติมอยู่นะ <laughs> เอาเอาเอา
โอ้โหสัตว์
ตัวใหญ่ป่ะ
ฮะ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่รู้ สัตว์เหี้ย ไม่จ้าจ้าจ้ากล้วยทอด
ยกได้ป่ะ เฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้
โอ้ยตัวใหญ่ดู
โอ้โห
โอ
คนหนัก้
เทียบกับหน้าหนูดิ
เท่ากับหมวกดีกว่า โคตรใหญ่
นี่ครับ ไซส์ก็ประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับไซส์นี้
ทำได้ไงวะ
โอ้ฝีมือจังเลยอ่ะเด็กอะไรเก่งอย่างเงี้ยดูดิ
ฮะ ฮะ
โอ้
ฮะ มา
เอาไป อ่ะ
อะไรคือว่า
อ่ะกินแล้วกัด คันนี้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  คันนี้เออ
โอ้ยดอก
<laughs> หลงคันอีกเอา เดินไปข้างหน้าลูกเดินข้างหน้า เดินไปข้างหน้าเดี๋ยวยกปลาไม่ขึ้นมันติด ไม่เปียกไม่เปียกเดินไปเลย
เหี้ยอะไรใส่เหี้ยอะไรใส่เหี้ยไปทางนิ้วโป้ง
วันนี้ขอขำอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้น้องโฟกัสครับ อีกแต้มครับผม
ตัวเท่าตัวเท่าเขา
ตัวนี้กิน กินเม็ดโฟมนะครับ
กิว
นี่ครับ
กิน ตัวเท่า ตัวเท่า
กำปั้นเหรอ
เออ
เออ
จำไม่ได้
เออ
หน้า อืม
อ่านะนะตอนนี้ผมก็สมควรแก่เวลานะครับ วันนี้ก็นำสูตรคันพุ่งสูตรชิปกล้วย ผสมกับชิปมะขวิดนะครับ เป็นผลไม้รวมนะครับ มาให้
ไอ้นาต้อย
นานาได้รับชมมาชมผลงานวันนี้นะครับ วันนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สิบโมงสิบห้าถึงเที่ยงนะครับ เที่ยงห้านาทีนะครับ มาชมผลงาน ปลาวันนี้กันนะครับ ฝีมือโฟกัสนะครับผม ผลงานวันนี้ครับ
นี่คือฝีมือที่ผมทำ
ฝีมือ ฝีมือโฟกัสล้วนๆนะครับนี่ครับ มีไซโบอยู่แต้มหนึ่งนะครับนี่ สวยสวย อ๋อ สาม ห้าหกเจ็ดแปดแต้มนะครับผม
ก็ขอน้ำหน่อย
กับเวลา
หนึ่งสอง
สองชั่วโมงนะครับ พอมีเวลานะครับ
หนึ่งสองสามสี่
นี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับ คันพุ่งหนึ่งสองนะครับ
ห้าหกเจ็ดแปด เก้า
ไม่พลาดถ้ามีตัวครับผม
เก้า
สำหรับวันนี้ก็
ต้อยเก้า ต้อยเก้า
สมควรแก่เวลานะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้านานาชอบใจคลิปในแนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากสูตรเหยื่อคันพุ่งด้วยนะครับ ไม่พลาดถ้ามีตัวครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ผม น้าต้อยกับลูกชายขอลาตัวไป ขอกลับลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ